ว้าว เกิดมากูต้องแก้ผ้าอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า Unlimited เย็บโหปรับเป็น Epic ให้กูซะด้วย High ก็พอละ Epic เดี๋ยวน่าจะคอมจะระเบิด No tools ต้อง craft ก่อนใช่ปะ เฮียเปิดมาก็หล่อนแล้วอะกูต้องทำอะไรอะให้เราไปตีมอนเหรอ ใช่ปะใช่ใช่ใช่ มาดิ มาดิสัตว์ <laughs> เปิดมาก็เดือดแล้วว่ะไอ้เหี้ย ตาย <laughs> หมัดหยงชุนไอ้เหี้ยอ้าวตายไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย The fuck bro เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ้า <laughs> เปิดมาก็ตายเลยไอ้เหี้ยเสียโซด้วยเสียโซตายแล้วเสียโซด้วยสัตว์ Dark Souls ชัดๆมันให้ไปคิวอ่ะคือให้เลยให้ไปสังหารให้ไปฆ่าใช่ป่าวะ หรือไงเฮ้ย เก่งมึงเจ๋งไงสัตว์มั้งเก่งมึงเจ๋งเหรอมึงเก่งมึงเจ๋งเหรอตายตาย มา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  <laughs> เหี้ย อาวุธแม่งสู้หมัดไม่ได้กูเหลือเชื่อ เออ รีเทอร์อะไรอ่ะได้อะไรมาวะเนี่ย พวกนี้มาอะไรกัน โซอ๋อเก็บของคืน คุยกับหมาได้ด้วยมาเปิดกล่อง <laughs> เอาตีนเขี่ย
Cool harder.
มันทำไมจะไปเหี้ยอะไร มึงจะนั่งดูกล่องตั้งนานทำไมวะมึงไม่มึงไม่เตะตั้งแต่ทีแรกวะ Get them to invent defeating creature opening treasure just about anywhere everywhere <laughs> อ๋อคือสอนฟาร์มสอนรู้สอนวนเวียน increase damage อ๋ออันนี้คือเรา equip อยู่แล้วเหรอ runes ตอนกลางคืนจะวิ่งเร็วขึ้น <laughs> ทำไมหน้ากูเป็นอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยอ่ะหลบได้หลบได้ หลบได้ไอ้น้อง มาเลยครับมาเลยครับ ลอยลอย <laughs> ลอย หัวทิ่มไอ้เหี้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้เลยมันจะต้องมีโต๊ะคราฟไอ้นี่หรือเปล่าวะ อุ้ย เฮ้ยมันตีกูโดนด้วยนี่ เฮ้ยก็ตายนี่กูตายนี่ เฮ้ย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  อีกแล้วเหรอ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน <laughs> ไม่แดกกูหรอก ไอ้ยี่กูเพิ่งมากูจะตายแล้วเหรออ้า อี give up give up เลย โอ้ยของแม่งตกหมดเลย เหี้ยเกมแม่งโคตรเดือด มันเป็นเกมตีมอนที่ว่า มันไม่ได้แบบตีกันง่ายๆด้วยนะมัน แค่เปิดมามันก็แบบว่าทารุณกรรมผมสุดๆแล้วอะ อะไรวะอันนี้คืออะไรอะ ไอ้หน้าตัวนี้มันคืออะไรวะ มันต้องให้ผมไปตรงนี้แน่ๆเลยเว้ยมันจะเป็นบอสด้วยนะเปิดมาก็ให้กูฆ่าบอสแล้วเหรอ Land of Pool นี่ไง โอ้โหค่าพลังสี่สิบไอสัตว์กูมียี่สิบ กูเข้าไปกูแตกแน่ Talk
Nuna.
Guide you โอเค Harvest some flint ใช้ flint ทำ tool Tool Grinder จาก Ore Forge กดที่เมนูสร้างแล้วก็ไปที่ Ore Forge แล้วก็จะไปที่ Ore Forge แล้วก็ทำ Tool Grinder ฮะ Redeploy Ore Forge ไอ้นี่อ๋อ Ore Forge ก็คือโต๊ะ craft อ๋อต้องมีโต๊ะ craft ก่อนต้องตั้งโต๊ะ craft ก่อน ครับ Tool Grinder อ่ะฮะ
Umir.
craft เป็น item แล้วก็ใช้ Tool Grinder craft item อีกทีนึง Deployable Station อ๋อต้องใช้ flint โอเค ต้องไปหาเก็บ flint ที่พื้นแน่นอน มากูจะทำการก่อร่างสร้างตัวแล้วไปถล่มพวกมึงให้สิ้นซากให้จงได้เลยฉะนั้นแล flint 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 อยู่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยมึงห้าวอ่ะมึงห้าวตีนอ่ะ ขอ flint หน่อยเออ ขู่อะไรสัตว์มาดิมามาตีแรงแล้วเหรอมึงอ่ะฮะ วิ สู้เปล่าสู้เปล่า กูอะ combo มึงอะตีทีเดียวโถ กระจอก <laughs> Armor Room Leather แล้วกูจะฮิวตัวเองยังไงวะเนี่ย เอาแล้วที่ของที่กู craft มาเมื่อกี้ไปไหนหมดอะ อ๋อเราต้อง mark ไว้ด้วยนี่ว่าไม่งั้นแม่งมันไม่ขึ้นใน map โอเคผมจะทำการ mark ตรงนี้ ว่าเป็นอ่านี่ protect ที่นี่คือบ้านบ้านของผมจะมีหินสองอันนี้นะครับ Tool Grinder เรามีแล้วนี่ มา มาเราจะมาทำที่ปรุงอาหารกันอ๋อมัน ปรับระดับความสูงความต่ำได้นี่ว่า rotate คืออะไร shift กด shift เพิ่มหมุนไปเรื่อยๆด้านหน้าเข้าน่าจะเป็นหน้าที่ ใช้ sap juice fish skewer ต้องใช้ปลา maple sap harvest เฮ้ยมาสับทีเดียวขาดเลยวะเอาเรื่อง แจ่มจัด สับแม่ง สับให้หมด ของมีพังปะวะ tools อ๋อมีพังด้วยจริงๆด้วยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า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 โอ้โหที่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยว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  <laughs> มึงก็ตามกูไม่หยุดจริงๆดิ กูถามจริง เดี๋ยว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  ฟิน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 ขอหน่อย เออ <laughs> ขอ เดี๋ยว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  อุ้ยที่ฟินโคตรเยอะเลยสัตว์ ไม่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 กูไม่อยากตายยังไม่อยากตายยังไม่อยากตายยังไม่อยากตาย <laughs> กลับบ้านวิ่งกลับบ้านเขาบอกว่าถ้าวิ่งกลับบ้านแล้วเราจะหายดีมาดิสัตว์มาดิสัตว์ มาดิสัตว์ มาดิสัตว์กูถีบให้ด้วยไงนั่นเรา กูมีฮิวฮิวสู้กูฮิวสู้อยู่แล้วกูอะ อมาเลยพวกโง่พวกหมาหน้าโง่ทั้งหลายตายซะ เฮ้ย มึงอะ หลายรอบแล้วมึงอะเออนั่นนั่นหลบหลบมันหลบมันหลบ อุ้ยเหี้ยถีบทีสองร้อย อะไร ดัสพีเตอร์ ถีบ <laughs> This is Spartan <laughs> แล้วแม่งหายไปเลยเหี้ยฟิน เอามาอีกฟินน่ะกูเห็น เดี๋ยวเดี๋ยว เออลงมองต้นไม้เอามาให้หมดเบอร์รี่ก็มีแต่แบบ เฮ้ยตอนกลางคืนมันมีศัตรูน่ากลัวด้วยวะ เฮียโหเฮียที่นี่มันอันตรายจังวะอ่ะพลังกูสามสิบแล้วไม่เป็นไรพลังกูสามสิบแล้ว รอแป๊บนึงรอกูแป๊บนึงมึงโดนแน่พวกมึงโดนกูแน่เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ขอหนะครับ โอ้โหเฮียตีไม่เข้าตีไม่เข้าไม่เข้าเลยตีไม่เข้าตีไม่เข้า แม่งรถเกาะกูด้วย Weapon Furnace ครับเฮ้ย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 มึงตามยันนี่เลยเหรอสายตามึงดีเกินไปป่ะวะเนี่ยไอ้เฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Your construction are ด้วยไอ้เฮียมอนตีบ้านด้วย <laughs> มา มาดิมา กูไม่กลัวอยู่แล้วกูอะ ถีบกูถีบ <laughs> ไม่เป็นไรกูคราฟใหม่ก็ได้กูรู้วิธีเล่นแล้วไอ้สัตว์ เออตีบ้านกูสนุกไหมตีบ้านกูสนุกไหมตีบ้านกูสนุกไหมถีบกูถีบกูถีบ ไว้ตีกูไม่เข้าตีกูไม่เข้าโด กูถีบกูถีบสองรอบ เฮ้อ เฮ้อโอ้ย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  จะแตกจะแตกจะแตกเดี๋ยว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 ทำไมเราไม่ตั้งออฟอกไว้ในบ้านวะแล้วก็ทำทุกอย่างในบ้านนะเฮียเราจะได้แบบฮิวได้ขอพลังในต้นไม้หนะครับ อ่า ต้องอย่างนั้นมาเรามาเริ่มกันใหม่ดีกว่าออฟอกลงนี่ แล้วก็ construction bench ลงนี่แล้วก็ weapon furnace ลงนี่ อ่ะฮะ เฮ้ย กูถีบกูถีบ นักเลงอย่างไว้ผู้เฮียเนี่ยสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว ฮ่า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  แตกมากูไม่ดาบแล้ว เออ ฟาดฟันทุกเหตุการณ์พลังกูเจ็ดสิบแปดเลยเหรอเฮ้ยจากกูที่กูสู้เขาไม่ได้ตอนนี้กูมีพลังเจ็ดสิบแปดแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเล่า ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง ทอร์นาโดทอร์นาโดไปหน่อยไม่ล่ะไอ้น้องไอ้น้อง <laughs> กูตบไม่ให้หมดเลยสัตว์ทีเนี้ย โอ้ ผู้เชี่ยสัตว์ในตำนานทำไมไอ้เชี่ยนี่มันดู เลเวลมาสูงกว่าผมอีกวะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปทำมากูกลายเป็นกูเข้ามาดินแดนมังกรได้ไงวะเนี่ย อะไรนักหนาเล่า ไม่จบโอ้โหเหลือเหลือห้าไอ้เหี้ยเฮ้ยนั่นไงแม่งระเบิดได้กูว่าแล้วแม่งต้องมีอะไรแปลกๆไอสัตว์เอ้ยลูกเล่นแม่งเยอะชิบหายเหี้ยเกมโซไม่ได้ไอสัตว์ <laughs> กลายเป็นเกม เอฟ พี เอส ไปเลยเหี้ย <laughs> กูยิงไกล เฮ้ยอะไรเรา จะตายนะจะตายนะตายเรียบร้อย เอ้า กูจะขึ้นมามึงก็ปิดทางกู เลือดสี่หมื่นเลยเหรอกูสู้ไงอะ ฮัลโหล เอ้า หลบได้ปะเนี่ยกูหลบได้ปะกูสามารถหลบได้ปะ นั่นไงไอ้เหี้ยแม่ง ไม่ได้จริงด้วย หลบไม่ได้จริงว่ะไอ้เหี้ยมันเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์